สวัสดีครับกับผมณรงค์ศักดิ์มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะได้นำมีดหมอของหลวงพ่อหายากมาให้ท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับ มีดหมอเล่มนี้นะครับ ก็จะนำเสนอมีดหมอของหลวงพ่อกันนะครับ หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับครับซึ่งนี่ก็ เป็นเกจิอีกท่านหนึ่งที่หายากมากพอสมควรนะครับ หายากมากเลยนะครับ จะพบเจอน้อยกว่าของหลวงพ่อเดิมอีกนะครับ ครับผมสำหรับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนี่ก็ จะเป็นต้นตำรับนะวัดเขาแก้วนะวัดเขาแก้วนี่จะเป็นต้นตำรับของมีดหมอนะครับเรียกว่าตามตำราเนาะ ว่าจะเริ่มต้นมาจากวัดเขาแก้วนะครับตำราที่ สร้างมีดหมอมาก็ว่าตำรา ดั้งเดิมก็จะมาจากที่เขาแก้วนะครับ เป็นของหลวงพ่อขำเนาะหลวงพ่อขำแล้วก็ หลวงพ่อขำก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน พ่อเงินกับอาจารย์หลวงพ่อเดิมต่อๆกันมาไงนะครับ ตามตำราว่างั้นนะครับ ครับสำหรับมีดเล่มนี้นะครับมีดหมอเล่มนี้ก็จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับ สวยงามเข้มขลังหายากอีก เล่มหนึ่งนะครับ ว่าเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับทำด้วยนาค กับเงิน ครับขนาดความยาวก็9 นิ้วนะครับ จากปลาย ยันฝักเนี่ยครับ จากปลายยันด้าม นะครับเฉพาะใบมีดก็9 นิ้วนะครับ ก็กำลังสวยงามนะครับ ก็คือกว่านิดๆ9 นิ้วนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันเนาะ สำหรับ คนที่กำลังมองหามีดหมอของหลวงพ่อกันครับเล่มนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ยังแน่นหนาแข็งแรงนะครับเจ้าของเดิมก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่หรือว่าดูแลรักษาเป็นอย่างดี นะครับปลายยังแหลมสวยเลยนะครับ ก็ทำได้เหล็กอย่างดีสนิมไม่กินนะครับ สวยงามมากครับโอ้เดี๋ยว ดูชัดๆนะครับ ดูงานะครับงาเก่าๆจะเป็นอย่างนี้ครับดำงาสวยงามนะครับ ให้ดูชัดๆช้าๆนะครับ ครับดำงาออกช้ำๆเลยนะครับ สวยนะครับ ยันนี้ก็เรียกว่าบางคนก็เรียกว่ายันตุ๊กตาเนาะ ยันตุ๊กตาเนาะหรือว่ายัน อะไรล่ะปิดตามหาอุดเนี่ยยันมหาอุด นะครับ ท้ายด้วยยันอุนะครับ อันนี้ก็หน้าเกี้ยวนะครับ ปิดท้ายด้วย ยันอุเช่นกันนะครับ สวยงามนะครับตรงนี้ก็ เป็นยันเป็นอะไร เป็น สอนขอมเนาะอ่านไม่ได้นะครับใช่อิติโสเรียมเตี้ยไหม นะครับ สวยงามนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ สำหรับ มีดหลวงพ่อกันนะครับหายากนะครับ สวยๆนะครับเดิมๆเลยนะครับทันยุคทันหลวงพ่ออย่างแน่นอนนะครับ บอกว่า นี่ทำด้วยนาค กับเงินนะครับ อันนี้จะเป็นการทำมาจาก เครื่องจักรนะครับเนี่ยแหมที่ทำเงินเนี่ยทำมาจากเครื่องจักรนะครับหรือว่ามือตอก ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องทำมาจาก เครื่อง เท่านั้นนะครับคือว่าดูให้ดูป้องอ้อยตรงนี้นะครับ ครับสวยงามเข้มขลังเก็บเก่าทันยุคทันหลวงพ่อนะครับสนใจทักมาได้นะครับที่ 0837508998 นะครับ 0837508998 นะครับ ให้ดูข้างในอีกครั้ง นะครับ พุทธคุณการใช้มีดแล้วก็ เหมือนกับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับสนใจอย่าลืมทักมานะครับ สวัสดีครับ